รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การถ่ายภาพนกในประเทศอินเดียสร้างความประหลาดใจให้ปองพลและทีมงาน เนื่องจากพบความหลากหลายของชนิดและสายพันธุ์ นกหลายชนิดไม่สามารถพบได้ในประเทศไทย และหลายชนิดเป็นนกถิ่นเดียว พบเห็นได้ที่เดียวในโลก และนกบางชนิดคือนกที่ใกล้สูญพันธุ์ เรื่องเล่าข้ามโลกวันนี้เสนอตอนนกในประเทศอินเดียครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน AIS Roaming โทรกลับไทยหรือเน็ตไม่อั้นสุดคุ้ม มั่นใจเน็ตไม่รั่ว No Bill Shock
สวัสดีครับ ภูมิประเทศของประเทศอินเดียตอนเหนือ เรียกว่าแถบเทือกเขาหิมาลัย ทำให้บริเวณแห่งนี้ เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่านานาชนิด ตลอดจนนกจำนวนมาก และนอกจากนั้นจะเป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งของนกอพยพในหน้าหนาว ตรงนั้นจึงกลายเป็นแหล่งดูนกระดับโลกที่เป็นที่นิยมมากครับ การเดินทางไปถ่ายภาพนกในบริเวณนี้ จึงได้ภาพนกมากมายกลับมาเล่าให้ฟังในรายการ นกบางชนิดเป็นนกหายาก อาศัยอยู่ถิ่นเดียว และบางชนิดเป็นนกที่กำลังเข้าสู่สภาวะใกล้สูญพันธุ์ ขอเริ่มด้วยนกชนิดหนึ่งที่หายากในประเทศไทย แต่ว่าพบง่ายในประเทศอินเดียครับ ในวันแรกก็ได้พบเลยคือนกตะกรุม นกตะกรุมเป็นนกขนาดใหญ่ในวงนกกระสา มีความสูงราว1 เมตร จัดเป็นกลุ่มนกน้ำที่พบได้ในพื้นที่ชื้นแฉะ โดยมีอาหารหลักคือปลาและสัตว์ขนาดเล็ก รวมถึงแมลงชนิดต่างๆที่พบตามพื้น ปัจจุบันในประเทศไทย มีที่อยู่อาศัยเพียงแห่งเดียวที่ได้รับการยืนยัน คือที่เกาะพระทองจังหวัดพังงา อินเดียเป็นที่รวมของนกขนาดใหญ่สายพันธุ์ต่างๆอีกมาก โดยเฉพาะนกนักล่าและนกกินซาก ขณะที่รถของเราวิ่งลึกเข้าไปในป่ารก เราก็เห็นเหยี่ยวรุ้ง ซึ่งมีสีสันกลมกลืนไปกับธรรมชาติรอบตัว เหยี่ยวรุ้งเป็นนกนักล่าที่มีสายตาแหลมคมและจับเหยื่อได้แม่นยำ พวกมันชอบเกาะบนต้นไม้เพื่อสังเกตการณ์และสามารถโฉบเข้าหาเหยื่อได้รวดเร็ว แม้เหยื่อจะมีขนาดเล็กและเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วเช่นหนูกระรอกรวมถึงสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก เหยี่ยวทุกสายพันธุ์ กินเมล็ดพืชและผลไม้ได้แต่อาหารโปรดคือเนื้อสัตว์ซึ่งจะให้โปรตีนได้มากกว่า ถัดมาคือเหยี่ยวปลาหัวเทาที่พบตัวขณะดักเหยื่ออยู่บนกอบัว ซึ่งโดยปกตินักล่าเหล่านี้มักจะเกาะอยู่บนต้นไม้เพื่อมองหาเหยื่อ ความชำนาญของไกด์ท้องถิ่นนับว่าน่าทึ่งที่มองเห็นเหยี่ยวปลาหัวเทากลมกลืนอยู่บนกอบัว นกนักล่าถัดมาคืออีแร้งสีน้ำตาลซึ่งถูกจัดอยู่ในกลุ่มนกกินซาก อีแร้งสีน้ำตาลหรือ Slender Bill Vulture มีรูปลักษณ์ที่ใกล้เคียงกับอีแร้งสายพันธุ์อื่นๆซึ่งในประเทศไทยอีแร้งสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว ถิ่นที่อยู่อาศัยหลักของอีแร้งสีน้ำตาลคือบริเวณตอนเหนือของประเทศอินเดียไปจรดแนวเทือกเขาหิมาลัย ส่วนหนึ่งอาศัยอยู่ในเขตประเทศเนปาล บังคลาเทศ พม่า และมีบางส่วนข้ามไปอยู่ในเขตประเทศกัมพูชา แม้ว่าจะมีถิ่นที่อยู่อาศัยในหลายประเทศ แต่อีแร้งสีน้ำตาลก็อยู่ในบัญชีแดงของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่งหรือ Critically Endangered ภาพที่ถ่ายทำมาได้เป็นส่วนหนึ่งของอีแร้งสีน้ำตาลฝูงสุดท้ายในโลก อีแร้งสีน้ำตาลตัวนี้เกาะกิ่งไม้นิ่งๆไม่ยอมบินไปไหนแม้ว่ารถของผมและทีมงานจะเข้ามาจอดไม่ห่างจากต้นไม้นัก เมื่อสังเกตดูจึงพบว่ามีรังของมันอยู่ใกล้ๆแสดงว่าในรังน่าจะมีไข่หรือลูกที่เพิ่งฟักออกมาไม่นาน จากความตั้งใจเดิมที่จะเก็บภาพอีแร้งสีน้ำตาลไว้ให้มากๆแต่เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนธรรมชาติเราจึงเลื่อนรถไปที่จุดอื่นครับ
สนับสนุนโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน AIS Roaming โทรกลับไทยหรือเน็ตไม่อั้นสุดคุ้ม มั่นใจเน็ตไม่รั่ว No Bill Shock
นกขนาดใหญ่อีกชนิดหนึ่งคือกระสาคอดำ อาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นหลัก พบตัวขณะกำลังหาอาหารอยู่ในบึงน้ำ และขึ้นบินช้าๆซึ่งเป็นการบินที่ไม่ได้เห็นบ่อยนักในกลุ่มนกขนาดใหญ่
ครับ
มีนกในวงนกกระสาอีกชนิดหนึ่งที่ได้พบคือนกกาบบัว พฤติกรรมทุกอย่างไม่แตกต่างจากนกในวงเดียวกัน คือก้มหน้าหาอาหารในน้ำตื้นและพื้นที่ชื้นแฉะ โดยใช้จะงอยปากและเท้าคุ้ยเขี่ย พวกนี้สามารถขึ้นบินได้แต่ไม่สูงและไม่ไปไกลมาก ในประเทศไทยจะพบนกกาบบัวได้ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงและที่บึงบรเพชร จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งจะบินมาอาศัยเฉพาะในช่วงฤดูอพยพคือราวเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคมของปีถัดไป มาดูนกประเภทสวยงามบ้างครับซึ่งได้พบและถ่ายภาพมาได้มีหลายชนิดที่อยากมาเล่าให้ฟังในรายการครับ นี่คือนกตะขาบทุ่ง สีสันของมันโดดเด่นสะดุดตาเป็นเอกลักษณ์ นกตะขาบทุ่งมักจะเกาะกิ่งไม้อยู่ในที่เดิมๆตาคอยมองหาเหยื่อซึ่งได้แก่แมลงและพวกลูกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำขนาดเล็กเช่นลูกกบลูกเขียด นกตะขาบทุ่งเป็นนกประจำถิ่นที่อาศัยอยู่ในหลายพื้นที่ของทวีปเอเชีย บางส่วนพบในทวีปแอฟริกา แต่แหล่งอาศัยที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกคือประเทศอินเดียทางตอนเหนือ ส่วนในประเทศไทยมีรายงานการพบเห็นทุกภาคยกเว้นภาคใต้ นกสีสวยตัวนี้คือนกแก้วคอแหวนสีกุหลาบ พวกนี้มีสีสันสวยงามตลอดปี และหาดูได้ตลอดทั้งปีเช่นกัน เนื่องจากไม่มีฤดูกาลอพยพ ถิ่นอาศัยที่พบมากคือประเทศอินเดียและพม่า และนกที่พบตามอุทยานแห่งชาติ จะไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกไล่ล่าเพื่อนำไปขายเป็นนกเลี้ยง นกแก้วอีกชนิดหนึ่งที่ได้พบคือ Blossom Parakeet ซึ่งเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งในตระกูลนกแก้ว ซึ่งไม่พบการตั้งชื่อในภาษาไทย แต่สีสันสวยงามสะดุดตา จนต้องหยุดรถเพื่อถ่ายภาพมาให้ได้ Different species, right?
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน AIS Roaming โทรกลับไทยหรือเน็ตไม่อั้นสุดคุ้ม มั่นใจเน็ตไม่รั่ว No Bill Shock
นกกลุ่มนี้คือนกน้ำซึ่งถ่ายภาพมาได้มากพอสมควรแต่ผมจะคัดมาเล่าให้ฟังในบางชนิดครับ นกน้ำจะอาศัยอยู่บริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นหลัก แม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งที่น้ำลดลงไปมากก็ตาม ชนิดแรกที่ได้พบก็คือนกช้อนหอยขาว2ตัวกำลังหากินอย่างสบาย ในประเทศไทยพวกมันมีชื่อเรียกว่านกกุลาขาวซึ่งหาตัวยากมาก มีรายงานการพบเห็นเมื่อปีพ.ศ. 2550 บริเวณชายป่าติดแม่น้ำยมเพียง4ตัวเท่านั้น หลังจากถูกขึ้นบัญชีสูญพันธุ์ไปจากประเทศไทยมานานแล้ว เป็ดแดงก็จัดเป็นสัตว์กลุ่มนกน้ำพวกนี้เป็นนกประจำถิ่นและจะอาศัยหากินอยู่ในพื้นที่เดิมๆพบมากในทวีปเอเชียตอนใต้และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่มีกลุ่มหนึ่งที่อาศัยในประเทศจีนพบว่าอพยพย้ายแหล่งหากินสู่ประเทศทางตอนใต้ทุกปี เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นและการย้ายตามแหล่งอาหาร ริมทะเลสาบที่มีลักษณะคล้ายชายหาด เป็นที่อยู่ที่โปรดปรานของนกกระแตผีใหญ่ที่ชอบหากินในบริเวณที่เป็นหาดกรวดดินปนทราย กระแตผีใหญ่จะออกเดินหาอาหารทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่มีเวลานอนหลับที่ชัดเจน เราจึงพบนกชนิดนี้ได้แทบทุกเวลา แต่ต้องตามหาตัวบริเวณริมน้ำที่ลักษณะเป็นชายหาดกว้างๆเท่านั้น การไปถ่ายทำที่บริเวณตอนเหนือของประเทศอินเดียซึ่งเป็นแถบเทือกเขาหิมาลัยต้องยอมรับว่าเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่ามากมายหลายชนิดและนกเป็นจำนวนมาก หลายพื้นที่ที่ผมไปมาเป็นเขตอุทยานแห่งชาติซึ่งทำให้สัตว์ป่าและนกเนี่ยปลอดภัยจากการถูกล่ามากขึ้น
It's snake, yeah.
ยังมีภาพนกอีกหลายชนิดที่ผมและทีมงานถ่ายมาได้แต่วันนี้เวลาหมดแล้วครับผมและทีมงานขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ